เราใช้ตัวนู้นไปทายง่ายวะ
ใส่มองหนาเกินครับพี่น้อง ปลาน้อยหลายครับปลาใหญ่สิเป็นไรเฮาตามเบิ่งกันครับพี่น้อง ลงขายหาเส้นเนาะหาเส้นเครื่อง ติดแล้วติดแล้ว ติดไหม อย่าให้เหียเด้อ ติดปลานิลพี่น้อง โอ้แต่ว่าปลาไหลปลาน้อยไหล
โอ้ยปลาแค่นี้
เอา ถุงหอย
เอ้า ผู้ใดเก็บหอย
อาบมั้ง
โอ้ยพ่อเราบ่ได้ปลา หาปลาเก็บหอยนั่น กันเก็บในเศร้ามองนี่ทีเดียวเป็น
พอเลยตี
อืมหลาย
เอาปลากระดีขึ้นหลายใช่ปะนี่ เนี่ย
โอ้ย
ยามนะครับพี่น้องปลาใหญ่ไม่ได้เอาปลากระดีเลยนะ
แต่ก็ดีกินได้ ทอดกรอบเลยรุดไปจ้ะ เลยก็
มันบอกคือบ้านเฮาเนาะ ได้ปลานั่นแหละเจ้า
ทอดขาวอะไรกัน
ขาวบ่ได้จำ
ใหญ่
ปลายังไง
อะไร
เพี้ยนหน่อยบ่
เย็นหน่อย
กระดี
มันจะก็ดี เออเอาเอาไปเข้าคลองเนื้อได้ ปลาหน่อยฟังผลขึ้นเลย
ปลามันวนอยู่แถวนี้แหละ
ยังกำลังกินปลาแล้วท่านได้กินอ่ะ มันได้หัว
ฮึ มันเถอะเฮ้ยจ้อย
ปลาดีโดนเลยนะ
มันเถอะเจ้า
เป็นจุบๆจับๆประมาณปลา
เอาแต่กระดีเนี่ยไปเฮ็ดกิน
อืม ปลาหน่อยกินปลาหน่อยแล้ว ปลาหน่อยก็ได้ได้ยัง
นั่นนั่นนั่นเอาแล้ว ติดแล้วเป็นกลุ่มเลยบัดนี้ มันปลาน้อยนี่แหละ
เข้ามาทำไมวะเนี่ย
ข้างหลังก็ติดน้ำกลนแล้วนี่ ทิ้งรุดิกรุดิกแล้วนี่ เออดึงขึ้นหลังถอยหลัง
แต่ถึงขึ้นขึ้นหลังบ่ค่อยถนัด
ปลานี่ไม่ค่อยเห็นเนี่ยปลานี่ เนาะ
นี่เออปลาข้าวลาบเนาะ
ตั้งกี่หลายอยู่เด้
เป็นแซ่บเลยนี่คน
ปลาแง่งวะ
ง่าย
ใส่หมองหาปลาครับพี่น้องเนาะ ทีมงานเขากำลังหาปลากันอยู่ ครับ จะขึ้นแล้วครับแต่ว่ายังปลดปลาบ่แล้วอยู่ ดอก สิแล้วน้องมื้อนี้ ปลาเค็งหน่อยเอ้าปลากระดี่หน่อย เพราะว่ามันใส่ถิ่มเนาะพ่อใหญ่จ้อยใส่ถิ่มไปสินะ ใส่ผีหันปล่อยถิ่มไปสินะ ยายมันเลยอันเสานี่นะ เนาะ เออ ครับจะเอาปลาหมออีก ปลดปลดให้ตาจอยหน่อยนะ เออให้มันออกกัน ดึงแกะปลาออก แกะปลากระดีอ่ะ เออ ปลาน้อยอยู่กลางไอ้แลนแลนเหรียญน้ำ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ใส่บาทเดียวเนาะ ปลา
โอ้ปลาสลิดหมอ ใหญ่ครับ
อันนี้ปลาใหญ่
อืม
ได้หลายเติบ
ได้
ปลาน้อยโอ้ปลาน้อยก็ได้หลาย
อืม
ปลาน้อยโอ้ปลากระเดือดได้หลายเนาะ
อืม
อืม
อยากไปสองหลับวนอยู่นี่เบิดมือ
เออ มาหมองเดียวพอนี่นี่
อืมเดี๋ยวเลย
เนี่ยใส่ก็ใส่มันได้ใส่ดีปานใดเนาะ